สวัสดีค่ะ พวกเราสภานักเรียนโรงเรียนนวลกรุงวิทยาคม วันนี้พวกเราจะมานำเสนอพุทธสถานวัดราชประดิษฐ์ค่ะ
วัดราชประดิษฐ์ หรือวัดบ้านกระเดียน มีเนื้อที่ทั้งหมด 14 ไร่ ก่อสร้างเมื่อปี พุทธศักราช 2370 เป็นวัดที่ชาวบ้านกระเดียนร่วมแรงร่วมใจกันก่อสร้าง ด้วยแรงงานชาวบ้าน โดยใช้วัสดุที่หาได้ในท้องถิ่น อิฐที่ใช้เป็นอิฐที่เผาจากดินดิบในหมู่บ้าน อุโบสถ วัดราชประดิษฐ์ ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อพุทธศักราช 2478 ขณะนั้นยาท่านพันเป็นเจ้าอาวาส เป็นอุโบสถก่อด้วยอิฐ ฉาบปูนเรียบทั้งสองด้าน หน้าบันวาดลวดลายเขียนสีเป็นรูปคล้ายมังกรพ่นน้ำ อีกด้านเขียนเป็นรูปนก หัสดีลิงในบำหิมพานต์ สีสันสวยงามและแปลกตา เนื่องจากเป็นศิลปะช่างยวนชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกันก่อสร้างขึ้น เพื่อใช้เป็นสถานที่ประกอบศาสนาพิธีปฏิบัติศาสนกิจของพระภิกษุสงฆ์ ศาลาการเปรียญ วัดราชประดิษฐ์ ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อพุทธศักราช 2468 สร้างขึ้นก่อนพระอุโบสถ ก่อด้วยอิฐฉาบปูนทั้งสองด้าน โดยใช้อิฐที่เผาขึ้นเอง ซึ่งชาวบ้านได้ใช้ดินจากหนองคันไสบริเวณตะวันออกของหมู่บ้าน ภายในมีการก่อสร้างธรรมาสน์ไว้กลางศาลา เพื่อใช้ในการแสดงธรรมของพระภิกษุ ซึ่งศาลาการเปรียญเป็นสถานที่ที่ชาวบ้านใช้ปฏิบัติศาสนกิจในวันสำคัญทางศาสนา ธรรมาสน์ไม้ของวัดราชประดิษฐ์ ตั้งอยู่ภายในศาลาการเปรียญ เป็นศิลปะผสมระหว่างศิลปะอีสานกับศิลปะยวน สร้างด้วยไม้ฉนเป็นลวดลาย และทาสีด้วยสีจากธรรมชาติ ซึ่งยังสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน จนถึงทุกวันนี้ และมีบันได ซึ่งทำจากไม้เนื้อแข็ง มีการตกแต่งลวดลายอย่างงดงาม จัดเป็นโบราณวัตถุที่หาดูได้ยากในปัจจุบัน กุฏิลายสองหลัง วัดราชประดิษฐ์ สร้างด้วยไม้ มุงหลังคาแป้นไม้ เปลี่ยนเป็นสังกะสีตกแต่งด้วยกระจกแกะสลักไม้ เป็นโบราณสถาน และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานจากกรมศิลปากร บูรณะปี พุทธศักราช 2556